เตือนภัยคูลแลนต์ปลอมระบาดผมบอกเลยว่าใน2อันนี้มีอันนึงเป็นของปลอมคนไทยควรรับรู้เรื่องนี้ได้แล้วคูลแลนต์ปลอมดูยังไงไปเจาะลึกกันมาวันนี้มาอยู่กับช่างชั้นนำแล้วกันในการจูนรถคนทั่วไปอ่ะนึกว่าการซื้อคูลแลนต์อ่ะเอายี่ห้อให้มันดีหน่อย Toyota อีซูซุสุดท้ายเป็นไงของปลอม
ก็พี่ให้ดูเมื่อกี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยถ้าไม่ได้วางคู่กันดูไม่ออกแน่นอน
อ่า
1,000,000% ถ้าเอาตามหลักความเป็นจริงนะพี่ลูกค้าซื้อมาปุ๊บไม่มีใครมาดูหรอก
มันมีแค่แกลลอนเดียว
มีแค่แกลลอนเดียวแล้วจะดูตรงไหนอะแต่ถ้ามาวางคู่กันอย่างเงี้ยถ้าสมมติในสายตาผมอะอันเนี้ยมันดูคมเนียนกว่าอย่างสมมติตัวแดงเนี่ยไอตัวนี้มันสว่างกว่าแล้วก็ความคมตัวหนังสือฟอนต์ต่างๆไอเนี่ยชัดกว่าตัวนี้มันจะสดๆเลยแบบออกจะเกือบส้มแล้วอะ
แล้วรู้ได้ไงว่าของแท้มันสด
ยังไงโรงงานที่มีมาตรฐานผลิตอะยกตัวอย่างเครื่องพิมพ์อะยังไงก็ต้องใช้เกรดที่ดีกว่าอยู่แล้ว
อ้วนต้องเลือกเอา A หรือ B
อยากภายนอกอย่างเดียวเลยนะ
ภายนอกเดียวก่อน
ผมว่า A 100% แหละ
โอเค
ขอดูฝาหน่อยนะพี่
เอาอ้วนผมให้กล้องดูด้วยว่าเป็นยังไง
อันนี้พิมพ์ลึกเหมือนพระอันนี้ A
<laughs>
ไอเนี่ยสีสดกว่าไอเนี่ยจะสีเหมือนอันนี้เลยถ้ามาเทียบกับอันเนี้ยไอเนี่ยจะดูทึบไปเลยไอเนี่ยสีได้นะแต่ว่าโหแม่งยากว่ะเราต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเหรอพี่เนี่ย
ไม่เป็นไรฝามันเป็นเรื่องแค่ภายนอกตัวฟอยล์คิดว่าแตกต่างไหม
ผมว่าเหมือนกันเลย
เหมือนนะต่อไปดูสีน้ำลองดูนะ
อันนี้ A นะ
A นะ สวยไหม อย่าเพิ่งดมอย่าเพิ่งดมอย่าเพิ่งดม
ถ้าพี่ไม่ทักผมจะกระดกแล้วเมื่อกี้
ครับ <laughs> อุ้ยเหมือนหรือเปล่า
โห ผมว่าพี่เอาน้ำยาตัวเดียวกันมาแล้วก็มาหลอกผมแน่เลยแค่แบบขวดเฉยๆอะ
ไม่รู้ไม่รู้ อ่ะ A กับ B ตัวไหนจริงหรือปลอม
เฮ้ยทำไม B ใสกว่าวะพี่เนี่ย B มองทะลุผ่านนะ A ไม่ทะลุ
อ่ะดมสิกลิ่นเหมือนกันไหม
อันนี้ไม่มีกลิ่นอันนี้มีกลิ่นนะเนี่ยหรือจมูกผมไม่ดีวะ
ข้อ2ดูแค่สีแล้วก็ดมกับกลิ่นอ้วนเลือกอันไหน A หรือ B
คือถ้าเอาสีสวยไอเนี่ยสีสวยแต่ในเมื่อเรามั่นใจว่าไอเนี่ยมันแท้ใช่ไหมเราก็คิดว่าขุ่นน่าจะดีกว่าเว้ยแล้วก็ถ้าดมจากกลิ่นก็เลือก
โอเค
A เหมือนกันนะมันเหมือนเคมี
อันนี้ A เหมือนเคมีนะ
A เหมือนเคมี
B อ่ะ
มันเหมือนน้ำหวานอ่อนๆนะ
ประมาณว่าคล้ายๆน้ำหวานอันแรกเหมือนสารเคมีงั้นตกลงว่าอ้วนเลือกว่าเอา
กลิ่น เหมือนน้ำหวาน เคมี
A
A
โอเคครับ
ถ้า B นี่ฮาตัดออกให้ผมหน่อยนะเนี่ย
โอเค ต่อไปให้จับ
<laughs> มันไม่ใช่น้ำเปล่าอ่ะพี่มันมีเคมีมัน
ฝืดๆลื่นๆฝืดๆลื่นๆ
ผมว่าอันนี้แหละแต่
แล้ว B เป็นยังไง
B มันแค่แบบมันอารมณ์เหมือนจะเป็นน้ำเปล่าเหมือนใส่สีแล้วก็แบบสมมติว่าน้ำเปล่าผสมสไลด์นะไอเนี่ยผสม 50% ไอเนี่ยผสมประมาณ 2%
โอเคเข้าใจละคนทางบ้านได้เข้าใจไงว่าเขาสึกเป็นยังไงโอเคอ้วนฟันธงว่า
เหมือนลื่น ลื่นน้อยกว่าใช่ใช่
A แน่นอน
A แน่นอนอย่าเพิ่งเฉลยนะเดี๋ยว
อันนี้ไม่เลยเหรอ
การเขิน ปกติไม่ได้ถ่ายเองไอ้พวกนี้ก็คือน้องๆที่จัดการพูดกันเขินไว้ก่อน
เฉลยดีว่าอ้วนจูเนอร์ตอบถูกไหม แต่เดี๋ยวก่อนขอเชิญนักเรียนคีย์บอร์ดเข้ามาคอมเมนต์กันหน่อยว่าคุณเลือก A หรือ B เรามาเฉลยกันวันพุธหน้ามาดูกันว่า4จุดสังเกตดูยังไงกระจ่างแน่นอน 100% คูลแลนท์ของปลอมกันสนิมดีกว่าของแท้อีกเหรอน้ำหนักมันเท่ากันเลยนี่หว่า